โครงไก่4โครงแล้วก็เลือดนะครับทิ้งเหยื่อลงไปจุดแรกนะครับจุดนี้นะครับ ปลาดุกก็ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปนับที่บ้านนะครับหมายปลาดุกชัดๆนะครับแบบนี้อะไรเนี่ยครับ มันเป็นหมายปลาดุกหรือว่าปลาดุกชอบกินครับน่าจะเป็นหมายปลาดุกแล้วล่ะครับปลาดุกมาอีกแล้วครับ ตัวที่6หรือตัวที่7ปลาดุกสนใจทุกงานเลยนะครับโอ้โห นี่นะครับปลารวมนะครับ โอเค กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องน้าเตี้ย Fishing Easy คนตกปลาบ้าเบ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการอ่อยนะครับแล้วก็การวางเหยื่อนะครับ วางเหยื่อในตำแหน่งจุดต่างๆนะครับ1 2 3 จุดนะครับขั้นตอนและวิธีการมียังไงบ้างนะครับไปครับลุย สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ โครงไก่4โครงนะครับแล้วก็เลือดนะครับเลือดนะครับเทผสมนะครับลงในถุง อ่อยนะครับลงในโครงไก่เรานั่นเองนี่นะครับโครงไก่อยู่ในนี้นะครับเทผสมเข้าไปนะครับ ในนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะตกนะครับเราค่อยเอาถุงอ่อยตรงนี้นะครับ วางตำแหน่งที่เรา mark ไว้นะครับก็คือตำแหน่ง ที่ผมชอบเล่นนะครับจะเป็นลักษณะของน้ำที่ค่อนข้างอ่อนนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเหมือนเดิมผมชอบเล่นน้ำอ่อนนะครับ พอเราวางตำแหน่งที่เราชอบแล้วนะครับเราก็หย่อนถุงอ่อยเลยนะครับโอเคนะครับหย่อนถุงอ่อยเลยนะครับ นี่นะครับ ผมนะครับจะเลือกเล่นที่ซ้ายขวานะครับตำแหน่งที่ผมจะเล่นดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับตำแหน่งที่ผมชอบเล่นนะครับ ในจุดลักษณะน้ำอ่อนจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับน้ำอ่อนนะครับมีค่อนข้างน้ำวนไปนะครับวนไป น้ำวนน้ำส่งนะครับผมจะเลือก วางอ่อยที่จุดนี้นะครับจุดนี้นะครับแล้วก็นะครับ ทิ้งเหยื่อลงไปจุดแรกนะครับจุดนี้นะครับ จุดที่2นะครับพอเราเก็บปลาตรงนี้เสร็จ นะครับมันเริ่มห่างตัวแล้วเราจะห่างไปสักประมาณ1วานะครับหรือตรงนี้นะครับ จุดที่3นะครับ ทิ้งออกไปประมาณสัก 3-4 วาไม่เกิน5 เมตรนะครับนี่นะครับ เห็นน้ำลักษณะน้ำวนน้ำส่งไหมครับนี่ปลาเขาจะขึ้นมาตามนี้นะครับเพราะว่าแถบนี้น้ำแรงนะครับเขามาไม่ได้นะครับเขาก็จะเข้ามาหาถุงอ่อยในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมจะพาตกกันสดๆเลยนะครับ ผมนะครับก็ยังใช้เหยื่อผมเหมือนเดิมนะครับ ทำเสร็จใหม่ๆแล้วมาตกเลยนะครับทำเสร็จใหม่ๆนะครับเหยื่อหอมๆนุ่มๆนะครับเหยื่อน้าเตี้ยคนบ้าเบ็ดนะครับนี่นะครับ ผมจะลงเหยื่อเลยนะครับ นี่นะครับชุดอุปกรณ์ปลายสายนะครับ เหยื่อครั้งแรกเราใช้เยอะๆหน่อยนะครับนี่นะครับหย่อนเลยนะครับ หย่อนครั้งแรกนะครับให้หย่อนหน้าอ่อยก่อนนะครับ ถ้าปลายังไม่เข้าอย่างนี้นะครับให้เราขยับไปอีกจุดที่สองที่ผมแนะนำนะครับ นี่ต่อแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้วสดๆกันเลยนะครับนี่นะครับ มาแล้วนะครับสดๆกันเลยนะครับ นี่ครับ
เอาเลยต้น
นี่นะครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนถังก่อนนะครับ ชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ มีน้าๆนะครับท่านมาวางนะครับที่ดักปลาไว้นะครับ คืนนี้มีเพื่อนแล้วนะครับ
เพื่อนสองตัว โอ้
นี่นะครับมีน้าท่านมาวาง ที่ดักปลานะครับนี่นะครับ
ตรงตรง
โต่งนะครับ ตัวสวยนะครับ
อูปลา
โอ้ เขาเอิ้นไปยังนะครับ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับโอเคนะครับตกต่อนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราหย่อนที่ จุดหน้าอ่อยเราก่อนเหมือนเดิมนะครับ ผมจะพยายามเก็บจุดหน้าอ่อยก่อนนะครับแล้วขยับไปจุดที่2แล้วก็จุดที่3นะครับโอเคนี่นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กๆนะครับตัวนี้ปล่อยนะครับ มีประกายขึ้นด้านหลังนะครับ วันนี้จะไปเก็บตัวเล็กนะครับ หย่อนเหยื่อนะครับ หน้าอ่อยเหมือนเดิมนะครับ หัววันแบบนี้ปลาใหญ่ยังไม่ค่อยเข้านะครับน่าจะมืดๆสักหน่อยนะครับ ต่อแล้วนะครับ มาแล้วนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวนิดนึงนะครับเก็บนะครับ จุดที่หนึ่งหน้าอ่อยนะครับมีปลาลักษณะค่อนข้างเล็กนะครับผมจะขยับไปจุดที่สองนะครับ ทิ้งออกไปสักประมาณ วาหนึ่งนะครับหรือ2 วาก็ได้นะครับแล้วแต่สภาพน้ำนะครับ เผื่อมีปลาใหญ่เขายังไม่ขึ้นมาถึงอ่อยนะครับเขาน่าจะรอค่ำๆนะครับผมจะทิ้งไปตรงนู้นเลยนะครับ ก่อนแล้วนะครับ สลับจุดที่1ที่2ที่3อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าปลาจะบางแล้วก็กระตุ้นนะครับคลิปกระตุ้นนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับมีการกระตุ้นนะครับกระตุ้น เอาเลือดสาดกระตุ้นเขานะครับ พอเรากระตุ้นจนคิดว่ามันหมดแล้วนะครับเราค่อยย้ายจุดนะครับไปด้านหนึ่งนะครับซ้ายขวานะครับเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วนะครับโอ้มาแล้วนี่นะครับ โอ้ไซส์สวยๆตึงๆมาเลยนะครับ นี่นะครับ มิดคอเหมือนเดิมนะครับกินมิดคอนะครับ ชอบมากนะครับเหยื่อใหม่ๆหอมๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับกินมิดคอนะครับ ยากอย่างนี้นะครับ โอ้ โหกินลึกนะครับ โอ้ ได้แล้วครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ที่ไม่ได้วิดีโอได้เยอะแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่รู้ว่านานาเห็นไหมนะครับนี่นะครับ ผมชอบเหยื่อทำใหม่ๆแล้วมาตกเลยนะครับ หนึ่งไม่เหม็นมือนะครับ สองผมว่ามันหอมดีนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ถ้านาๆท่านไหนชอบเหยื่อที่ไม่เหม็นก็ไม่ว่ากันนะครับ กินดีเหมือนกันนะครับเหยื่อทุกค่ายนะครับ กินดีเหมือนกันหมดนะครับอยู่ที่เราจะชอบแบบไหนแล้วก็นำมาปรับพัฒนามาแล้วนะครับนี่นะครับ แต่โม้นะครับกินแล้ว นี่นะครับเก็บนะครับ โอ้เข้ามาไม่ขาดสายเลยนะครับ ไซส์ทอดนะครับนี่นะครับในถังนะครับตกแป๊บเดียวนะครับ โอ้ โอเคนะครับ เก็บนะครับนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีตัวเล็กๆเยอะๆผมอาจจะย้ายไปอีกจุดหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อจะให้ชมตัวใหญ่ๆบ้างนะครับ จุดนี้อาจจะมีแต่ปลาเล็กนะครับ เพราะว่าได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อยากจะให้นาๆชมตัวใหญ่บ้างนะครับโอเคนะครับ เก็บนะครับ หย่อนเป็นกินหย่อนเป็นกินเลยนะครับ นี่นะครับได้ทุกไม้นะครับ แต่ไม่ใหญ่นะครับ นี่นะครับ พอทอดนะครับ พอต้มนะครับ โอเคนะครับ เก็บนะครับนะ จุดนี้นะครับปลาเล็กเยอะมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไซส์ทอดเยอะมากนะครับ อาจจะย้ายจุดนะครับ ไปหาจุดที่มีปลาตัวใหญ่ให้นานาชมนะครับ โอเคนะครับ เก็บก่อนนะครับ พอย้ายจุดนะครับ ก็มีตัวตึงๆเข้ามาแล้วนะครับ ย้ายจุด ลงหนึ่งไม้ก็กินเลยนะครับ โอเคนะครับนานะครับ เก็บนะครับ จุดที่สองนะครับ พอมีตัวตึงๆกว่าจุดเมื่อกี้อยู่นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลงไม้ต่อไปนะครับ จุดนี้นะครับมีตัวตึงๆสวยๆเข้ามานะครับ กินห่างๆก็จริงนะครับ แต่ตึงๆสวยๆนะครับดูนี่นะครับ กินมิดคอเลยนะครับ สงสัยจะชอบมากนะครับ เหยื่อใหม่ๆหอมๆนะครับ โอเคนะครับ เก็บนะครับนะ เข้าห่างๆนะครับ แต่ก็ไม่เล็กมากเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ เก็บนะครับ จุดที่สองนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เยอะแล้วนะครับ นี่นะครับนานาปลารวมหมายที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวย้ายหมายกันนะครับปลาเล็กกวนนะครับ นี่นะครับ ปลาเล็กกวนนะครับ แต่พวกนี้กินมิดคอนะครับก็เลยต้องได้เก็บนะครับ โอเคนะครับ ย้ายหมายนะครับ เปิดไฟนะครับ แล้วก็ตกให้ดูนะครับ ว่าเขาจะกินไหมนะครับ ปลาเล็กเยอะมากครับ มาแล้วนะครับ มาแล้ว ตัวเล็กๆแบบนี้วันนี้ปล่อยนะครับ ด้านหลังเป็นน้ำนะครับ กับไม้ที่สองนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ นานาครับ หย่อนเป็นกินหย่อนเป็นกินเลยนะครับ โอเคนะครับนานาครับ รับชมตัวต่อไปครับ เปิดกล้องเปิดไฟไม่ค่อยกินนะครับ นี่นะครับ ตัวที่สี่นะครับ หมายที่สองนะครับ ตัวก็พอใช้ได้อยู่นะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ หมายที่สองก็ตัวเล็กเยอะมากนะครับ ลงเป็นกินลงเป็นกินนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เหยื่อไม่พอให้ถึงตัวใหญ่เลยนะครับ เก็บนะครับ หมายที่สองนะครับก็ยังไม่มีตัวใหญ่อยู่ดีนะครับนี่นะครับ ยังไม่มีตัวใหญ่เลยนะครับนานา สงสัยจะได้ย้ายหมายนะครับไม่งั้นไม่มีตัวใหญ่ให้นานาได้ชมกันเลยนะครับโอเคนะครับเก็บนะครับ นี่นะครับนานาหมายที่สองนะครับเล็กเกินไปไม่ไหวนะครับปลาเล็กเยอะมากนะครับ ย้ายหมายนะครับ โอเคนะครับเก็บนะครับ นี่นะครับ เก็บนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับนะปลาตัวแรกกับหมายที่สามนะครับก็ยังเล็กอยู่ดีนะครับ โอเคเก็บก่อนนะครับ ลงปุ๊บกินปั๊บนะครับหมายที่สามนะครับ ตัวที่สามกับหมายที่สามนะครับเก็บนะครับ ตัวที่สี่กับหมายที่สามนะครับ ตัวที่ห้านะครับนะ ตัวที่หกนะครับไซส์ตึงๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับนะ กินมิดคอเลยครับ ปลาดุกมาอีกแล้วนะครับสูตรนี้นะครับเหยื่อสูตรนี้ไม่พลาดปลาดุกจริงๆนะครับ ปลาดุกเขาชอบจริงๆนะครับนี่ โอ้ตัวหนึ่งอยู่ในถังนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ โอเคเก็บนะครับปลาดุกนะครับ ปลากดก็ยังเก็บเรื่อยๆนะครับ กับหมายที่สามนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาหลุดพอดีนะครับ เก็บนะครับไซส์สวยอยู่นะครับ ลงเหยื่อกับหมายที่สามนะครับลองเปิดวิดีโอดูนะบ้างนะครับ เพราะว่าหมายที่สองนะครับ พอเปิดไฟแล้วนะเขาเงียบหมดเลยนะครับ มาแล้วนะครับ เป็นปลาดุกอีกแล้วนะครับตัวที่สามแล้วนะครับปลาดุกนี่นะครับ เหยื่อใหม่ๆหอมๆเนี่ยปลาดุกชอบมากเลยครับ อุ้ย มาแล้วนะครับ ตัวเล็กตัวนี้ปล่อยนะครับ หย่อนเหยื่อนะครับ หย่อนปุ๊บกินปั๊บนะครับมาแล้วนะครับ แต่ไม่มีตัวใหญ่นะครับนี่นะครับ ปล่อยอีกนะครับ อะไรเนี่ยครับ มันเป็นหมายปลาดุกหรือว่าปลาดุกชอบกินครับ เริ่มงงแล้วนะครับนี่ ปลาดุกมาอีกแล้วนะครับไม่ใช่ตัวที่5แล้วเหรอครับ เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับว่าปลาดุกจะมีกี่ตัวนะครับ หมายนี้น่าจะเป็นหมายปลาดุกแล้วล่ะครับปลาดุกมาอีกแล้วครับ ตัวที่6หรือตัวที่7เนี่ยผมจำไม่ได้ครับ ต้องมาอีกแล้วปลาดุก เก็บนะครับ หมายปลาดุกชัดๆนะครับแบบนี้ ปลาดุกอีกแล้วนะครับไม่ใช่ตัวที่7ตัว8แล้วเหรอครับ โอ้ปลาดุกเยอะมากนะครับ เก็บนะครับเดี๋ยวไปนับที่บ้านนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ นี่เป็นปลารวมหมายที่3นะครับ นี่ปลา หมายที่1ที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะเทรวมเลยนะครับ ปลาดุกก็ได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปนับที่บ้านนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ ปลาดุกล่วงไปแล้วนะครับ <laughs> ล่วงดินไปแล้วนะครับ โอ้เก็บนะครับ เอาไปล้างที่บ้านนะครับ ปลารวม3หมายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นผลงานปลารวมสำหรับวันนี้นะครับ มีไซส์สวยๆตึงๆเข้ามาหลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ ตัวเล็กๆนี่คือเขา กินลึกนะครับ บางตัวผมก็จำเป็นต้องได้เก็บนะครับ ถ้าปล่อยไปไม่งั้นเขาก็ตายนะครับ แล้วก็จะมีปลาดุกนี่เลยครับที่เด็ดเหยื่อทำใหม่ๆหอมๆนะครับ ตกปลากดนะครับปลาดุกก็สนใจด้วยนะครับ นี่นะครับ7ตัวนะครับ นี่นะครับ เกินคาดนะครับ หมายนี้ไม่เรียกว่าหมายปลาดุกนะครับ แต่ว่าปลาดุกเขาเข้ามากินนะครับ น่าจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่มันหอมนะครับ นี่นะครับปลารวมนะครับ
โอเคนะครับ
น่าจะได้หลายโลอยู่นะครับ แล้วก็ปลาดุกด้วยนะครับ ผมนะครับ น้าเตี้ย Fishing Easy คนตกปลาบ้าเบ็ดนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากนะนะครับ กดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ